สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ สวัสดี เอฟ ซี Facebook สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สอง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามา อยู่ที่สำนักงานของบรรจงซาวด์นะครับนี่ครับ บรรจงซาวด์ ผู้เบิกตำนานแห่งอีสานใต้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สำนักงานนะครับ อยู่ที่บ้าน บ้านของบรรจงซาวด์ครับ มารอบที่สาม รอบที่สองก็คือนั้นมาแล้วรอบหนึ่งก็ได้สอบถามไปกับ คุณพ่อบรรจงนะครับ เครื่องเสียงเขาก็ ดีมากครับแน่นโอ้โหใช้ได้เลย วันนี้เราก็จะพาไปดู รถแห่อีก เป็นรถแห่เดิมนะครับที่ทำยังไม่เสร็จก็ เป็นรถแห่ของดนตรี ดนตรีสด จะพามาดูรถแห่ครับดนตรีสด เป็นรถแห่ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีงานจอดอีกแล้ว รุ่น อีซูตัวเก่านะครับ เป็นรถนี่ครับ รถแห่ครับ พามาดูคลิปกันต่อครับ เป็นรถแห่ดนตรีสดนะ เสียงกลาง สีใบครับ เดี๋ยว power ก็ยังไม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็ยังทำเรื่อยๆอยู่ เสียงกลางนี่ไว้น่าจะไว้ลองเสียงหรือเปล่า <laughs> ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งครับคันนี้ มาอยู่ที่สำนักงานบรรจงซาวด์นะครับ โอ้คือเสียงแน่น ก็ยังลอง รถก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะพาไปดูตู้ครับ นี่ครับตู้ เบสของ นี่กลาง ข้างหลังนี่ผมเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งครับ โอ้ดังมากเลยครับตู้นี้ สะเทือนไหนสะเทือนหนึ่งเลย
อันนี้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 กลองกลอง
ใหญ่ แต่ก่อนใหญ่มากคันนี้ก็เลยตัดให้มันสั้นลง ตัดมันสั้นลงก็เลยให้มันเล็กจะได้คือว่าจะได้เข้าซอกเข้าซอยได้ง่ายมากกว่า ตัดออกอีก สองเม็ด หรือเม็ดหนึ่ง ตัดออกเม็ดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็สวัสดีไปยังพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สู่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบาย